เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำ ผาไทโดยสถานีควบคุมไฟป่าถ้ำผาไทสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม สาขาลำปางเร่งใช้เครื่องเป่าลมและไม้กวาดเข้าไปดับไฟไหม้ป่าที่เกิดขึ้นบริเวณป่าม่อนดอกเข็มหมู่ที่สามตำบลปงดอนอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถที่จะดับไฟป่าที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเสียหายไปทั้งสิ้นห้าไร่ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ออกลาดตระเวนในพื้นที่อนุรักษ์แบบบูรณาการเชิงพื้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทและสามารถดับไฟป่าที่เกิดขึ้นได้ทุกวันสาเหตุหลักๆนะคะเบื้องต้นมาจากการจุดไฟเผาป่าเพื่อทำการล่าสัตว์แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดได้เพราะว่าสภาพพื้นที่จุดเกิดเหตุนั้นอยู่ในป่าลึกและสภาพเขาสูงชันทำให้กำลังเจ้าหน้าที่ที่ออกลาดตระเวนนั้นต้องใช้ความยากลำบากส่วนสถานการณ์มลพิษทางอากาศหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานมีรายงานจากกรมควบคุมมลพิษรายงานว่าตรวจวัดคุณภาพอากาศในจังหวัดลำปางเกินค่ามาตรฐานหนึ่งแห่งคือที่สถานีตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพและพบว่าสภาพบรรยากาศทั่วไปในเมืองลำปางท้องฟ้ามีหมอกมีหมอกปกคลุมหนาแน่นจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ